วันนี้ เราอยากเดินมาดูบรรยากาศที่แบบ ตอนมันมืดขนาดเนี้ยที่ริมแม่น้ำบ้านเรามันเป็นยังไง เราก็เออบันทึกภาพให้เพื่อนดูด้วย เพื่อนเห็นไหมที่แฝงไฟเปิดไฟนั่นน่ะคือบ้านเรา เราเป็นคนตื่นเช้ามาก ไม่ว่าจะนอนดึกแค่ไหนเราก็ตื่นเช้าเรามีความรู้สึกว่า ถ้าตื่นเช้าเราได้เห็นอะไรมากหน่อยอะไรเงี้ย คือเหมือนถ้าเราตื่นเช้าเราจะได้เห็นโลกใบนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตคนเรามันสั้น อันนี้อันนี้เป็นแม่น้ำที่เราเดินมาเนี่ยมันก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อันตรายอะไรนะเพื่อนๆ ก็คือ ก็ไม่ได้บอกว่าประมาทอะเนาะถ้าสมมติเราเห็นอะไรเราก็วิ่งหนีทันมั้ง อันนั้นก็คือแม่น้ำ ที่มันมืดๆนั่นแหละ คือด้วยที่ตื่นแต่เช้ามากนึ่งข้าวทิ้งไว้ เราก็จะออกมานั่งหน้าบ้าน เดินเล่นหน้าบ้านอะไรเงี้ย เราก็เดินเรื่อยเปื่อยมาเรื่อยๆนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวบ้านเรานึ่งข้าวเหนียว มันต้องทำไฟอ่อนๆข้าวจะได้นุ่ม มันมันจะเร่งไม่ได้ มันจะ มันจะแบบทำให้สุกเร็วๆอะไรเงี้ยไม่ได้ช่วงที่เราให้ข้าวสุก เราก็จะชอบมานั่งหน้าบ้าน นั่งหน้าบ้านแล้วก็เดินเล่น เห็นไหมเพื่อน ที่เปิดไฟนั่นนะบ้านเรา นะ เปิดไฟนั่นนะ มันก็จะมืดๆหน่อยนี่ นี่ตื่นเช้ามาหน้าเราก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละ เสียงฝนเปาะแปะ เฮ้ยตื่นแต่เช้ามันดีนะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรเพื่อนๆฟังอะเนาะ ตื่นเช้ามันดีมันสมมุติคนที่เขาตื่นสายใช่ไหม แต่ด้วยภารกิจของแต่ละคนและความถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะไม่ไม่ได้บูลลี่กันนะ คือเรา ถ้าสมมติว่าตื่นสายใช่ไหมแป๊บเดียวมันก็ค่ำแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็ได้นอนเยอะพักผ่อนเพียงพอ โอเคมันก็ทดแทนกันนั่นแหละแต่เราตื่นเช้าเราก็แบบเออเราได้เห็นเราได้เห็นอะไรเยอะกว่าอะไรเงี้ย บางคนก็คิดว่าเอ้ย ตื่นสายก็ได้นอนพักผ่อนอะไรเงี้ยเนาะ ก็ ก็ไลฟ์สไตล์ของคนก็ไม่เหมือนกันเราชอบตื่นเช้า เพื่อนๆเห็นไหมนั่นไงบ้านบ้านเราก็จะเปิดไฟ บ้านน้องสาวแม่เราอันนี้บ้านเราอันนี้ก็บ้านน้องสาวคนเล็กของแม่ สามหลังเขาจะอยู่ติดกันแม่เราเป็นคนโตแม่เราก็จะอยู่ตรงกลาง น้องสาวเขาสองฝั่งอ่ะ ก็จะแบบไปมาหาสู่พี่สาวด้วยกันแต่ละคนก็เอาเอากับข้าวเอาของกินเอาอะไรมาให้เป็นการดูแลพี่สาว มันก็เป็นบังเอิญเนาะที่บ้านแม่เราอ่ะเป็นพี่คนโตเราก็อยู่ตรงกลางพอดี ก็ดี นี่ ไป น่าอยู่ไหมเพื่อนๆ เราไม่ได้กลับกล้องเราหมุนให้ดูเอา นี่นี่ ได้ยินเสียงฝนไหม ตอนนี้เรายืนตากฝนอยู่นะ นี่ เรานึ่งข้าวเสร็จเราก็จะมานั่งหน้าบ้าน พระก็จะเดินผ่านบ้านเรานี่แหละ พระเยอะมากสามวัด สามวัดเดินผ่านบ้านเรา เพื่อนๆได้ยินเสียงฝนไหม ฝนตก คลิปนี้ไม่รู้จะมีใครดูเราไหมเนาะ การเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้อง ก็ลงลงเรื่อยๆ ลงถี่ๆ เพื่อจะไม่ให้มีคนหายไป เพื่อจะได้มีคนติดตามไงเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือน กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เราให้ดูบ้านเรา บ้านเรา น่าอยู่ไหม ถ้าเรามีคนติดตามครบถึงหนึ่งพัน เราจะแจกมะพร้าวแก้ว แล้วถ้าเราไปรอด เรามีคนติดตาม เรามีคนรู้จัก เราก็จะแบบ เออ มีตติ้ง พบปะกัน เราก็จะพาไปล่องแพ พาไปเที่ยวถนนคนเดินที่เชียงคาน ไปดูเขาทำมะพร้าวแก้ว ดูเพอร์เจอร์ดีไหม ก็ดีนะ เพอร์เจอร์ดี บ้านเรามีที่เที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดู พาไปเที่ยวล่องแพกับมะพร้าวแก้วนั่นแหละที่เรา plan เอาไว้ ถ้ามีคนติดตามเรา ถ้าเราทำสำเร็จนะ อืม อากาศน่าอยู่มากเลยเพื่อนๆ คือมันมันน่าอยู่จนเรา